สวัสดีค่ะ เนเน่นะคะ ก็คือวันนี้นะคะ เนเน่ไปทำตาสองชั้นมา ก่อนที่จะทำตาสองชั้นหนังตาเราอ่ะมันจะตก แล้วก็อีกอันนึงก็คือตามันจะดูลอยๆ พีคสุดเลยอ่ะคือต้องติดสติกเกอร์ที่ตา เพื่อถ้าเราไม่ติดวันหนึ่งเนี่ยหน้าตาเราจะเปลี่ยนไปเลย อันนี้ หลังทำเสร็จประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ตาสองชั้นเราเป็นไงบ้างคะ ตอนทำไม่เจ็บนะคะ สบายมาก แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะคะ ว่าหนึ่งอาทิตย์มันจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่ตัดไหมแล้วนะคะ ครบเจ็ดวันแล้วตัดไหม แผลนิดเดียวเลยค่ะ ไม่เยอะเลย ดูใกล้ๆได้เลยเห็นไหมคะ เนียน แต่ถ้าเราแบบแต่งหน้าแต่งอะไรนี่ เนี่ยว่าคง คงจะสวยแล้วก็เนียนกว่านี้ค่ะ คือมันจะมองไม่เห็นเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ มาทำเลยที่ Issavee Clinic นะคะ แล้วเดี๋ยววันไหนแต่งหน้าแต่งตา และจะมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ